เมื่อลุงพลลงมาจากตุ๊กๆ FC ก็มาขอถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปลุงพลกับป้าแตนนะคะ
ทนไม่ไหวอ่ะ
เนี่ยลงก็ ลงจากโอ้ลูกเล็กเด็กแดงจะตกจักรยานแล้วนะคะ ติดตามลุงพล
มันมีเส้นอะไรบ้างครับ มีเหลืองมีไหม มีเหลือง
ฝากช่องด้วยนะคะซาลีน่าหนูนาค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ใส่เลยไหมคะ
สครับด้วย
เส้นเหลืองๆเส้นเรียกอะไรนะ
มีเหลือง
มีดำไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบมีเหลืองมีดำมาติดซอกปากซอกลิ้นซอกฟัน ลุงพลไม่เหนื่อยสบายขับรถดีขับรถดีมากป้าแตน ขับรถบรรทุกขับเป็นไหมขับรถบรรทุกเป็นไหมไม่เหรอ แล้วตัวเองสั่งเลยบางทีไปได้อ่ะ
รถพ่วงแล้วน่าจะได้ครับ
ไปกินไหม
อะไรครับ อ๋อครับครับ
แล้วคนอันนั้นได้ที่ขับรถไอ้กระบะมีไหม
ไม่มีครับ มันเป็นประเภทหนึ่ง
ทานข้าวด้วยกันทานข้าวเลยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้นั่นอะไรส้มแบ้พี่ไม่เห็นเลยมาไหม
มาครับก็เดิน
แกทานข้าวอยู่ค่ะตรงนี้
โอ้ตายคุยต่อหน้าพี่เอก
ไม่เป็นไรมันร้อนมันร้อน
เหรอพี่อายเขาอะ
พี่บัตรอภัทให้ก่อน
อย่าอายเลยครับขนาดนี้ป่านนี้แล้วไม่ต้องอายแล้วครับ
โอ้ยมันเหมือนแบบเด็กสาวที่ผมมานั่งคุยล่างต่อหน้าผู้ชายใครเราจบใจไหวป้าแตนขาดิฉันเป็นสาวพรหมจารียังไม่มีผัวนะครับป้าแตนจะให้มาคุยล่างต่อหน้าผัวคนอื่นรับไม่ได้ค่ะป้าแตนขา นั่งคุยถอดเลยเนาะคุณไม่สนใจแล้วกูร้อน
บังป้าหนูบังป้าได้แล้ว
กูร้อนไม่สนใจใครละ
ค่ะเดี๋ยวเรียกให้นะคะ
เฮ้ยมันน่าเกลียดนะติดดอยมันน่าเกลียดแต่งเป็นฝรั่งแต่งเป็นนางงามมาบอกแล้วแต่ไม่มีอะไรยากนะ
อันนี้หนูดึงของหนูไม่หมดนะแต่ว่าของพี่ดึงหมดแล้ว ของพี่ต้องอันนี้
น่าจะเสร็จเร็วนะ
ถ้าของหนูดึงไม่หมดเดี๋ยวลองพี่ดูพี่
น่าจะไม่ เย็น เหี่ยวว่ายน้ำไปสอยมะพร้าวให้กินลูกหนึ่งมะพร้าวนะ อยากกินมะพร้าวไปสอยน้ำ
เดี๋ยว
ใจเย็นสบาย
กินก๋วยเตี๋ยวยานนะ
เอาให้เย็น
มีแว่นพี่ป่ะใช้ป่ะนี้ของพี่ป่ะ